สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางรายการโหนกระแสได้มีการสัมภาษณ์ทนายตั้มโดยการสัมภาษณ์นั้นได้มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรโดยมีคำถามดังต่อไปนี้ ความจริงไม่ต้องเหมือนกันใช่ไหมทนายตั้มบอกว่าเรื่องต่างๆที่บอกมาถ้าความจริงคือสดิ้งเดินมาแล้วเมียโทรหาลุงพลมีอะไรขัดกันไหม คำถามถัดมาแต่เขาบอกเขามีโทรศัพท์เครื่องเดียวทนายตั้มตอบว่าและเขายืมใครไม่ได้เหรอเดี๋ยวประเด็นนี้จะถามลุงพลว่าใช้โทรศัพท์เครื่องไหนแต่ข้อที่บอกว่าสดิ้งเดินมาเมียโทรมา ผมว่ามันก็สอดคล้องกันได้เพราะสดิ้งเดินมาหาเมียเมียก็เลยโทรแต่ลุงพลจะไปจับประโยคไหนแค่นั้นเองการที่เขาพูดว่าความจริงแต่ละครั้งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้คือเอาง่ายๆเป็นชาวบ้านถ้าจะตอบให้ดูดีตอบว่าเรื่องผ่านมานานแล้วจำรายละเอียดไม่ได้หรอก ตอบแบบนี้ดูดีไหม เพียงแต่เขาเป็นชาวบ้านเขาก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็เข้าใจแบบนี้ จะพูดกี่ครั้งก็ได้น่ะ ไม่รู้จักวิธีการสื่อสารให้คนฟังแล้วไม่รู้สึกไม่ดี คำถามถัดมาคุณคิดว่าลุงพลโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมคุยกับลุงพลลุงพลโคตรฉลาดทุกอนูที่พูดผมสัมภาษณ์คนมาเป็น10 ปีลุงพลเป็นหนึ่งในคนที่รู้สึกว่าแกฉลาดมากในการพูด ทนายตั้มตอบว่า ถ้าฉลาดจะตอบแบบนี้เหรอจะตอบให้ตัวเองดูแย่ไหมคำถามถัดมาแกอาจหาทางไปไม่ได้เพราะคนถามแกเยอะไง ทนายตั้มตอบว่านี่แหละถามเยอะจนสับสนไปหมดแล้วเรื่องมันผ่านมาตั้งนาน คำถามถัดมา นายวัชรินทร์ไปเจอลุงพลตอนนั้นเวลาประมาณ 9 โมงกว่าแต่ลุงพลบอกว่าไม่ได้เจอวันนั้นไปบอกว่าเจออีกวันวัชรินทร์บอกว่าตอนแรกอาจจะใช่เพราะกลัวลุงพล ลุงพลไปโวยวายหลังจากนั้นวัชรินทร์ก็บอกใหม่ว่าเจอลุงพลวันนั้นแหละ จำได้เพราะพ่อชมพู่ขี่มอเตอร์ไซค์มาและบอกว่าชมพู่อยู่ไหน ช่วยตามหาได้ไหมวัชรินทร์ยังบอกพ่อเลยให้ไปถามลุงพลสิเพิ่งเจอกันตอน 9 โมงกว่าแล้วลุงพลพยายามเบี่ยงใช่ไหม ทนายตั้มก็ตอบว่าเท่าที่คุยกับลุงพลมาไม่มีตัวละครชื่อวัชรินทร์เลยตั้งแต่วันเกิดเหตุผมกำลังไล่วันเกิดเหตุอยู่ผมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะเช็คสัญญาณได้ว่าวันนั้นวัชรินทร์อยู่ไหนลุงพลอยู่ไหนน่าจะอยู่ในสำนวนสอบสวนแล้ว คำถามถัดมาผมว่ามี หรือเปล่า ทนายตั้มก็ตอบว่ามีแล้วเหรอครับ ทีนี้น่ะผมว่าวัชรินทร์น่ะไม่รู้เกิดเหตุนานแค่ไหนต้องไปดูว่าใครกันแน่หลงลืมจำไม่ได้หรือเปล่าคำถามถัดมาวัชรินทร์มีพยานเต็มไปหมดเพราะลุงพลพยายามบอกว่าเจอกันตอนเช้าแต่วัชรินทร์บอกไม่ใช่ ตอนเช้าเขาอยู่ กับอีก2คนซึ่งอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเขาไปรับทำอะไรสักอย่างแล้วน้ำประปาไม่ไหลเขาก็เลยกลับมาที่บ้านแล้วเจอลุงพลตอน9 โมงกว่าแต่ลุงพลบอกว่าไม่ใช่วันนั้นลุงพลมีพยานอีกคนคือหัวหน้ากล่อง แต่หัวหน้ากล่องที่เจอลุงพลเจอกันตอน7 โมง ทนายตั้มตอบว่าเดี๋ยวไปขอสอบถามข้อเท็จจริงดีกว่าเพราะพูดมางี้ก็งงนะเนี่ยถ้าวัชรินทร์บอกว่าเจอลุงพลก็แสดงว่ามีคนอ้าง ที่อยู่ในไทม์ไลน์ลุงพลสิ คำถามถัดมาลุงพลบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นเขาบอกไปรับพระแต่ไปผิดเวลาพอขึ้นไปก็บอกพระว่าที่มาช้าหลานเสีย หาหลานอยู่ คำว่าหลานเสียคือหลานหายเหรอ ทนายตั้มตอบว่า พระผมรู้ประเด็นแล้วนะที่ลุงพลพูดก่อนหรือหลัง ผมไปสอบประเด็นนี้มาแล้วแต่ขออุบประเด็นนี้ไว้ก่อนแต่ไม่ใช่อย่างที่พระพูด
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางรายการโหนกระแสที่คุณหนุ่มกรรชัยนั้นได้สัมภาษณ์คุณทนายตั้มเกี่ยวกับลุงพลนะครับ โดยมีคำถามดังนี้ต้องถามให้หายสงสัยเพราะคนคิดว่ามันเป็นเกมใช่ไหมทนายตั้มตอบว่าต้องไปดูว่าลุงพลเรียกร้องหาผมนะครับไม่ใช่อยู่ๆผมเข้าไป ถ้าอยู่ๆผมเข้าไปอาจเป็นเกมของใครแต่นี่ลูกความ request มาอยากได้ทนายตั้มผมเลยบอกว่าขอตัดสินใจก่อน คำถามถัดมาคุณหนุ่มถามว่าเพื่อนๆว่ายังไงบ้าง ทนายตั้มตอบว่ามีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย คำถามถัดมาอย่างไหนมากกว่ากัน ทนายตั้มตอบว่า ตอนนั้นผมไปอยู่ต่างจังหวัดก็มีคนถามว่าอยู่เฉยๆก็หล่อแล้ว มาทำคดีนี้ทำไมผมก็เอ๊ะคดีนี้มันเป็นยังไงเหรอ ก็ยิ่งทำให้อยากรู้ความจริงต้องลงไปดูพื้นที่ คำถามถัดมา พอดูพื้นที่แล้วยืนยันว่ายังไงบ้าง ทนายตั้มตอบว่าสำหรับผมมองว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้แต่ในมุมมองของคนอื่นเขาอาจจะเห็นแตกต่างกันไป คนคิดว่าเด็กอาจขึ้นไปได้เอง คือหมอนิติเวชเขามองจากสภาพศพอย่างแรกคือสภาพศพไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย เรื่องนี้เหมือนเด็กขาดสารอาหาร ร้อนเสียชีวิต เขาก็เลยสงสัยถ้าไม่มีคนทำให้ตายล่ะ น้องเสียชีวิตได้ยังไง เดินขึ้นไปเองได้หรือเปล่า นี่เป็นทฤษฎีของเขาเป็นความสามารถของเด็กเขามีเวลาเป็นวันๆ เดินแล้วพักแล้วเดินนั่นคือมุมมองนักวิชาการหมอนิติเวชคำถามถัดมาบอกเพื่อนหรือยัง ทนายตั้มตอบว่าผมก็บอกว่าขึ้นไปเองไม่ได้ตามความคิดของผมนะ คำถามถัดมาลุงพลพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกันเลยจะทำยังไงทนายตั้มตอบว่าผมไม่ได้ตามจริงๆมีเรื่องอะไรบ้าง คุณหนุ่มก็บอกว่าครั้งแรกถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเด็กหายไป ใครเป็นคนบอกแกบอกว่ามีโทรศัพท์ มาบอกว่าเด็กหายแกเลยไปหา หลังจากนั้นเปลี่ยนใหม่บอกว่า ตัวสดิ้งเดินไปบอกที่บ้าน เขาเลยออกมาตามหา เสร็จแล้วสดิ้งบอกว่าไม่ใช่ไม่เจอลุงพล เจอแค่ป้าแตน กับลูก พอผ่านไปลุงพลบอกใหม่ว่าไม่ใช่ เมียลุงพลนั้นน่ะโทรไปบอกเสร็จปุ๊บเปลี่ยนอีก มาบอกว่ารู้ทีหลังตอนไปรับพระแล้ว ลงมาแล้วเมียถึงบอก ที่น่าแปลกใจคือบ้านลุงพลมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวและใช้2ซิม แล้วบอกเมียโทรไปบอก ลุงพล แล้วลุงพลเอาโทรศัพท์ที่ไหนรับวันนั้นเขามีเครื่องเดียว2ซิม ทนายตั้มก็ตอบว่าผมว่าตำรวจน่ะคงมีการสอบแล้วล่ะว่าโทรหากันจริงไหมถ้าไม่ใช่เบอร์ตัวเองเขาสามารถหาเบอร์คนอื่นโทรได้ไหมและเขาตอบว่าไงที่พูดไม่เหมือนกัน ความคืบหน้าล่าสุดคุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์ทนายตั้มในรายการโหนกระแส โดยคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามทนายตั้มว่า มีคนพูดกันเยอะว่าเรื่องเงินใช่หรือไม่ ทนายตั้มบอกว่า ลุงพลไม่มีหรอกครับลูกความอื่นที่มีเงินจะมาจ้างผมเยอะแยะไปครับ ลุงพลไม่ได้มีเงินนะครับเขาก็มีเงินจากที่ทุกคนเห็นไปโชว์ไปทำอะไรตอนแรกคิดว่าเขาได้เยอะแต่เขาบอกผมว่าเขาได้แค่ครั้งละหมื่นก็ถามว่าลุงโอเคเหรอ เขาบอกเมื่อก่อนได้วันละ300เท่านี้เขาก็โอเคแล้วเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นเลยผมจะทำไม่ทำเกี่ยวกับ3ข้อ3เงื่อนไขและคดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่เพื่อไขข้อข้องใจให้กับสังคม คำถามถัดมา มีคนบอกว่าทนายตั้มรับไปแล้วเหนาะๆ 500,000 ใช่หรือไม่ ทนายตั้มตอบว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ยังไม่ได้รับสักบาท ลุงพลมีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ คำถามถัดมา มีคนบอกลุงพลมีเงินเป็น10 ล้านใช่หรือไม่ ทนายตั้มก็ตอบว่า คนพูดเขาชอบพูดเวอร์อยู่แล้ว คำถามถัดมา รู้เหรอว่าใครพูด ทนายตั้มก็ตอบว่า ก็ไม่รู้คนที่ชอบพูดเว่อร์น่ะ ตั้งแต่ผมทำคดีเก่าๆแล้ว ที่มาหาว่าผมได้เป็น10 ล้าน ไม่มีหลักฐานอะไร พูดปากพร่อยๆไปอย่างนั้น อุ๊ย ขออุ๊ยแบบคุณหนุ่มนะ แล้วก็หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่จริงครับ ด้วยเกียรติของผมเลยครับ ผมไม่ได้เงินจากลุงพลเลย ก่อนหน้านี้ลุงพลให้ผมทำคดีหมิ่นประมาท คิดค่าทนายความ 5,000 บาท ผมยังไม่ได้เงินเลย และไม่ทวงลุงพลด้วย นั่นแหละครับ 2 คดี คำถามถัดมา ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตังค์ใช่หรือไม่ ทนายตั้มตอบว่า ยังไม่ได้ จริงๆน่ะ 5,000 สำหรับผมนะ ก็ไม่ได้เยอะ ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ก็พร้อมทำคดี ถ้าหากรู้ว่าลุงพลไม่ได้ทำความผิดจริงๆ คำถามถัดมา ไม่ได้มองเป็นเรื่องเงิน สนิทกับบิ๊กโจ๊กใช่ไหม ทนายตั้มตอบว่าจะเกี่ยวอะไรกันยังไง ยอมรับสนิทกับบิ๊กโจ๊ก คำถามถัดมา มีคนพูดถึงขั้นว่า ณวันนี้ที่ลงไปเล่นเกมคดีนี้ ทุกอย่างเป็นเกม มีคนพูดว่าทนายตั้มมีใบสั่ง เพื่อฉีกหน้าผบ.คนปัจจุบันใช่หรือไม่ ทนายตั้มก็ตอบว่า ขนาดนั้นเลยเหรอ คำถามถัดมา เขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กไปสั่งหรือเปล่า ใช่หรือไม่ ทนายตั้มก็ตอบว่า บิ๊กโจ๊กไปมีเรื่องอะไรกับผบ.ตร.คนปัจจุบัน คืองี้ หลังจากที่ผมกลับมาจากบ้านกกอก ผมได้มีโอกาสไปทำบุญกับพี่บิ๊กโจ๊กที่จังหวัดอุดรธานี เขายังถามเลยว่า ทำไมไปทำคดีนี้ เขาก็เหมือนตำรวจทั่วไป ไม่อยากให้ทำคดีนี้ ผมก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่าทำหรือไม่ทำ เขาไม่ได้บอกผมให้ทำเลย เขายังมาถามผมเลยว่าทำไมถึงทำคดีนี้ ข้อต่อมาเขาจะมีเหตุผลเคืองกับผบ.ตร.คนปัจจุบันหรือไม่นั้น ผมว่าไม่เขาสนิทกันต่างหาก เพราะลักษณะการพูดถึงผบ.ตร.ไม่ได้พูดในเชิงเกลียดชัง เขาพูดว่าเป็นคนเถนตรง ทำงานตรงไปตรงมา เป็นคนเก่ง ไม่ได้พูดในแง่ลบ ฉะนั้นผมว่าคนกุข่าวนี้ขึ้นมาน่ะ เพื่อนำเรื่องนี้ไปสู่การเมืองของตำรวจ ทำให้คนโน้นคนนี้แตกคอกัน คำถามถัดมาเสี้ยมให้ตีกันใช่หรือไม่ ใช่ เพราะผบ.ตร.มองว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนทำงาน บิ๊กโจ๊กก็มองว่าผบ.ตร.เป็นคนไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนตรง ซึ่งเขาก็พูดกับผมแบบนี้เลย